สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีพฤษภประจำวันที่ 22 ถึง 28 พฤศจิกายน 2564 ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ ชาวพฤษภเป็นคนที่มีความอบอุ่นในตัวเองนะคะ เป็นคนที่ใจดี มีคุณธรรมนะคะ มีความสุขมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะทำให้คนรอบข้างอบอุ่น หรือว่ามีครอบครัวที่อบอุ่นสะดวกสบายไปด้วยนะคะ เรื่องของการทำงานภาพรวมนะคะ จะมีความสุขใจ มีการใช้คำพูดนะคะ ในการเจรจาปลอบโยนให้กำลังใจเพื่อนร่วมงานได้ดีนะคะ ชาวพฤษภจะให้คำแนะนำที่ดีเป็นประโยชน์กับส่วนรวมได้ง่ายในสัปดาห์นี้นะคะ ภาพรวมนะคะ ก็ถือว่างานมีความราบรื่นนะคะ เหมาะกับเรื่องของครีเอทีฟงานสร้างสรรค์ต่างๆนะคะ ทั้งดีไซเนอร์นักออกแบบ หรือท่านที่เป็นธุรกิจส่วนตัวนะคะ ช่วงนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะเกิดไอเดียโปรเจกต์โครงการ มีความคิดสร้างสรรค์เพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้าใช้บริการ หรือว่ามีรายได้เพิ่มขึ้นด้วย เรื่องของการเงินนะคะ อาจจะมีการใช้จ่ายเพื่อช่วยเหลือครอบครัวนะคะ หรือว่าคนรอบตัวอาจจะมารบกวนชาวพฤษภได้ง่ายนะคะ ก็เป็นเรื่องของน้ำใจ เรื่องของการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะ เป็นสิ่งที่จำเป็น ก็ให้ชาวพฤษภบริหารจัดการให้ดีนะคะ แล้วก็รวมถึงการซื้อของฟุ่มเฟือยต่างๆเพิ่มเติมด้วยนะคะ สุขภาพโดยรวมแข็งแรงดีนะคะ บางรายอาจจะอ้วนง่าย น้ำหนักตัวขึ้นได้ง่าย หรือเกี่ยวกับการวิงเวียนศีรษะเมารถเมาเรือได้ง่ายนะคะ คนโสดสัปดาห์นี้นะคะ ถ้ากำลังดูใจใครอยู่นะคะ ก็มีเกณฑ์ที่ความรักจะสุกงอมนะคะ พัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ ก็เหมาะกับท่านที่มีคู่ชาวต่างชาตินะคะ หรือคนที่มี แฟนเป็นผู้ใหญ่กว่านะคะ ก็หรือแม้กระทั่งอายุอ่อนกว่า แต่ถ้ามีความอบอุ่น มีจิตใจที่ดีงามนะคะ ก็ถือว่าจะสนับสนุนชาวพฤษภได้ดีในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ